มีข่าวดีมาแจ้งกันอีกแล้วนะครับสำหรับสื่อดังสื่อทีวี แล้วก็สื่อออนไลน์หัวเขียวนั่นก็คือไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์นั่นแหละครับมีการเคลื่อนไหวถึง วงการลูกทุ่งและหมอลำไว้แบบนี้พ่อพ่อแม่ FC จะอยู่นิ่งกันได้อย่างไรครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของความเคลื่อนไหว หลังจากที่เพจไทยรัฐขีดไทยรัฐออนไลน์เนาะได้มีการโพสต์ไว้เขาก็บอกว่า ใครคือ ลูกทุ่งหมอลำแห่งปีสำหรับคุณนี่เขาบอกใครคือลูกทุ่งหมอลำแห่งปีสำหรับคุณถ้าช่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับนั่นเชื่อแบบนั้นหรือว่าจะมีแตกต่างไปอย่างอื่นไหม <laughs> หมายถึงว่าคนอาจจะชอบเออ คนอาจจะชอบมุมมองอีกหลายๆมุมมองอะไรประมาณนี้แต่เชื่อว่าใครที่เข้ามาก็เป็น FC แฟนคลับซะส่วนใหญ่แหละสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าใครที่เข้ามาอยากจะเข้ามาเสพข่าวในส่วนของการเล่าข่าวอุ๋งอิ๋งเล่าข่าวหมอลำสาวน้อยเนี่ยก็เข้ามาได้ให้กำลังใจกันแต่แน่นอนครับเขาเคลื่อนไหวประมาณนี้ว่าใครคือ ลูกทุ่งหมอลำแห่งปีสำหรับคุณมาเสนอรายชื่อสำหรับลูกทุ่งหมอลำแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครกันที่สร้างปรากฏการณ์และครองใจแฟนคลับได้อย่างล้นหลามนี่แล้วก็โพสต์ด้วยภาพนี้ครับทุกคน ภาพนี้ครับ รางวัลน่าจะเป็นแบบนี้แน่นอนเลยอะซึ่งมันสวยนะทุกคนเขียวมรกตด้วยอะคุณอยากให้ใครเป็นที่สุดแห่งปี หมอลำลูกทุ่งแห่งปีร่วมเสนอชื่อได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นคลิกเข้าไปแล้วทุกคนแล้วนั่นก็ทำการ โหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ หมายถึงว่าถ้าคลิกลิงก์แบบนี้นะ เข้าไปแบบเพจออนไลน์เพจไทยรัฐออนไลน์อ่ะมันก็จะมีหน้านี้แล้วเราก็จะคลิกลิงก์คลิกลิงก์ที่มันขึ้นไว้แบบนี้คลิกปุ๊บขึ้นมาอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะทุกคนพอคลิก คลิกลิงก์ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นหน้านี้มันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ให้เราแล้วมันก็มีช่องแค่กรอกรายชื่อเลยอ่ะทุกคนอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงก็ได้อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้หรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ เพราะพ่อแม่ FC ชอบในการที่จะเขียนชื่อลูกสาวในรูปแบบไหนหรือว่าเขียนชื่อเต็มก็ได้อุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวนสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มี fix ว่าจะต้องติ๊กเป็นอะไรยังไงให้เราเป็นคนเสนอชื่อเองนั่นก็เขียนชื่อไปว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็คือพอกรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะให้มีเครื่องหมายกดตกลงเนาะพอกดตกลงปุ๊บมันก็จะขึ้นคำว่า thank you ขอบคุณที่ร่วมเสนอรายชื่อกินในกิจกรรมที่สุดแห่งปี สองพัน ยี่สิบห้า มันก็จะขึ้นประมาณนี้ก็รอลุ้นกันได้เลยครับสำหรับรายชื่อลูกสาวนะรายชื่อน้องสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ รับคะแนนเสียงท่วมท้นขนาดไหนแต่เท่าๆที่นั่นเข้าไปติดตามแล้วเนาะหมายถึงว่าหลังจากที่เราแชร์โพสต์นั้นน่ะก็จะมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนเลยทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าฉันได้เสนอชื่อลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ เต็มเลยทุกคน ใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วหรือว่าใครที่ได้ชมคลิปนี้แล้วอยากจะไปเสนอชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้เป็นที่สุดแห่งปีของ รางวัลไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีเนาะก็เรียนเชิญได้เลยทุกคนไม่ได้เสียตังค์นะหรือว่ายัง <laughs> เราไม่มั่นใจว่ารางวัลนี้จะเป็นการเสนอรายชื่อแล้วค่อยไปโหวตทีหลังหรือว่าพอเสนอรายชื่อแล้ว ได้ที่หนึ่งก็คือได้รับรางวัลเลยแต่เบื้องต้นไม่ได้เสียเงินในการที่จะเสนอรายชื่อนะครับทุกคนมันเป็นการแบบเสนอรายชื่อได้ฟรีเลยไทยรัฐอวอร์ดสองพันยี่สิบห้านี่ พอคลิกคลิกแฮชแท็กไทยรัฐอวอร์ดสองพันยี่สิบห้าเข้าไปแล้วก็จะเจออะไรบ้าง อ๋อนี่ไง มันก็จะเป็น ในส่วนของคนดังแห่งปีแล้วก็ Top Pop T-Pop แห่งปีลูกทุ่งหมอลำแห่งปีแล้วก็อีกอ๋อมันมีนี่ นี่ไงนี่ไงมันมีหลายสาขาทุกคน พอมันมีหลายสาขาแล้วเราก็สามารถโหวตในส่วนของสาขาลูกทุ่งหมอลำเราได้นี่ อันนี้มันก็อีกสาขาหนึ่งไม่เกี่ยวกัน เราก็จะไปสาขาในส่วนของ ลูกทุ่งหมอลำนี่ครับทุกคนมันก็จะมีอุ้ยประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสาขาทุกคนนักแสดงแห่งปีที่สุดแห่งปีบุคคลที่สุดแห่งปีข่าวฮอตที่สุดแห่งปีองค์กรขับเคลื่อนสังคมแห่งปีโอ้มีหลายสาขาแต่ว่าสาขาที่พวกเราโฟกัสอยู่ก็คือสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ตอนนี้ที่นั่นมองเห็นนะทุกคน ที่คิดว่าจะฟาดฟันกันหนักๆเลยนะถ้าเขาแยกออกเป็นแบบ สองกลุ่มนะกลุ่มลูกทุ่งกับกลุ่มหมอลำเนี่ยกลุ่มหมอลำก็จะมีในส่วนของรุ่นใหญ่เลยพี่แอนอรดีพี่ใหม่พัชรี พี่บิวจิตรชริยาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็อีกหลายๆคนที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของ วงการหมอลำที่ขับเคลื่อนกันมาตลอด สองสาม ปีมานี้เนาะเราก็จะได้เห็นภาพประมาณนี้โตเกียวมิวสิกก็มาแรงทุกคนหมอลำแต่ถ้าเป็นฝั่งลูกทุ่งตอนนี้ที่นนเห็นแบบโลดแล่นอยู่ในสื่อออนไลน์มากๆเลยทุกวันแล้วคนดูเป็นหมื่นทุกวันเนี่ย น้องต้นข้าวสุปริยาทุกคนใช้คำว่ามาแรงมากสำหรับลูกทุ่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขารวมกันนะ เราก็ต้องมาฟาดฟันกันอีกอยู่ดีว่ากระแสใครจะยังคงอยู่กระแสใครจะยังเหนียวแน่นกระแสก็จะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ก็ต้องมารอจับตากันแต่ก็ไม่อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซีเรียสเยอะแต่อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เข้าไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเพราะมันอาจจะไม่ได้เสียเงินทุกคนแล้วมันอาจจะเป็นที่สุดแห่งปีแล้วรางวัลมันสวยด้วยนะ นั่นเปิดดูรางวัลแล้วก็ทำแบบ เรียบแต่ง่าย แปลกไหม <laughs> เรียบแต่ง่าย ได้อยู่นะ มรกตนะ ไทยรัฐนั่นแหละ นานๆทีเพิ่งได้เห็นเพิ่งจะได้เห็นไทยรัฐเขาให้เปิดให้เสนอรายชื่อก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันทุกคนถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้แม้จะติดหนึ่งในสามหรือว่าติดที่หนึ่งก็เป็นเรื่องที่ ดีใจสุดๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดอันดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบมีรายชื่ออยู่ในที่แบบเป็น top top ของวงการลูกทุ่งวงการหมอลำเนี่ยก็ถือว่าที่สุดแล้วครับ สำหรับแห่งปีเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สร้างประวัติศาสตร์สร้างปรากฏการณ์มาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วอะไรยังไงเนี่ยอย่าให้คำว่าสร้างปรากฏการณ์เป็นเพียงแค่คำพูดทุกคนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังอยู่นี่แหละจะเป็นตัวการันตีว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกระแสก็ยังคงอยู่กระแสก็ยังคงมีแล้วก็ยังคงเป็นที่ยอมรับต่อ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีเป็นที่ยอมรับ เอฟ ซี แฟนคลับในโลกออนไลน์อะไรประมาณนี้เขาไปร่วมส่งกำลังใจกันเยอะๆครับย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งสำหรับรางวัล คุณอยากให้ใครเป็นที่สุดแห่งปี ในสาขา หมอลำลูกทุ่งแห่งปีเข้าไปร่วมโหวตกันได้นอนแชร์ไว้ที่หน้าบ้านฟ้าของนอนแล้ว หรือว่าเข้าไปค้นหาที่เพจไทยรัฐทีวีเลยก็ได้ <coughs> แล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปเนี่ยเราบอกเราได้เลยที่เนี่ยบอกเราได้เลยที่ แล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปปั้งมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าที่แบบว่าให้กรอกรายชื่อก็กรอกไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวนสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรก็ว่าได้ทุกคนที่มันเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งนะเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์หรือว่าไทยรัฐบันเทิงเนี่ยเขารู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วเพราะว่าไปสัมภาษณ์กันบ่อยวงการบันเทิงเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็รู้จักชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอยู่แล้วแหละแต่ว่า คะแนนไม่ได้มาจากสื่อวงการบันเทิงคะแนนมาจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นไปร่วมใจกันส่งกำลังใจให้กับลูกสาวส่งกำลังใจให้กับน้องสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆที่เพจไทยรัฐออนไลน์สำหรับรางวัลที่สุดแห่งปีสาขาหมอลำลูกทุ่งแห่งปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยอะไร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ